ว่าเหรอ ฮักป้อ ฮักป้อเพราะหยัง อ่ะ
อยากว่าป้อไป
หยังแหม
อยากป้อจื้อ
หยังแหม
อยากป้อเล่นตวย
หยังแหม
อยากป้อเล่นคอมหื้อน้องดู
หยังแหม มีข้อดี อ่ะ อธิบายข้อดีของป้อหยังแหม อ่ะ หยังแหมเจ้า ป้อดีกับน้องหยังแหม
ป้อดีกับน้อง เรื่องจุ๊บ
หยังแหม
แล้วก็เรื่องไปแอ่ว
แล้วก็หยังแหมเจ้า
แล้วก็เรื่องเปิดคอมหื้อน้องดู
แล้วก็เรื่องหยังแหม มีเยอะก่อ ความดีของป้อนี่ อ่ะ เล่ามา
หมดแล้ว
หมดแล้ว พอ ยังบ่มีน้อยเดียว มีหยังแหม มีหยังแหม มีเยอะก่ะ ความดีของป้อมีเยอะ ตี้ทำหื้อน้องฮักป้อ ตี้ทำหื้อน้องบ่อยากหื้อป้อไปติดคุกอะ มีหยังแหม หืม ความดีของป้อมีหยังพ่อง หืม หมดเหรอ หมดละกะ เนี่ย ยังมาน้อยแต๊ ยังมาน้อย ไปไห้กะ บอกมันนะ น้องฮักป้อนะ อ่ะ ใจ๋อัดวิดีโอไว้
ยังบอกหายไป
ฮะ
ยังบอกหายไปอ่ะ
อ้าว ทำยังไงอ่ะ มันก็ต้องเป๋นไปต๋ามกฎหมายอ่ะ 3 ปี๋ไปได้เนาะ เฮาอยู่กั๋นสองคนได้เนาะ อยู่ได้ก่อ เดี๋ยวเฮาหมั่นไปแอ่วหามันบ่อยๆ ไปติดคุกอยู่เจียงใหม่ปู้นเนี่ย เดี๋ยวเฮาต้องนั่งรถ นั่งรถยังยายหลงเขาเนี่ย ไปแอ่วหามัน
บ่เอา
เอาได้จะได้
เอา เขาไปส่ง
เดี๋ยวเฮาก็หมั่นไปแอ่วหามันบ่อยๆ อะเนาะ ได้ก่อ ได้ก่อ ฮะ
แล้วบ่จะกลับรถเหงาอะ
งั้นเฮาก็นั่งรถไปก่ะ นั่งรถบัสไปสองคนก่ะ ได้ก่อ หืม เดี๋ยวเฮาหมั่นไปแอ่วหามันแล้วก่ะ
ทำไมต้องติดคุกอยู่เจียงใหม่
ก็มันไปทำคดีอยู่เจียงใหม่ปู้นเนี่ย คดีใหญ่ตี้นอนโรงแรมอะ เปิ้นฟ้องมันอยู่เจียงใหม่ปู้นเนี่ย ก็ต้องไปติดคุกอยู่เจียงใหม่ปู้นก่ะ
ทำไมต้องติดไทยก่ะ
ฮะ
เออ อยู่ไทยอะ
ก็อยู่ไทยเนี่ยก่ะ ก็เจียงใหม่ก็ประเทศไทยลู
แต่ป้อมันต้องใส่ชุดโจรก่ะ
ใส่ชุดโจรก่ะ ใส่ชุดนักโทษก่ะ
มันเป๋นสี
สีเทา สีหยัง สีน้ำตาล แล้วเฮาหมั่นไปแอ่วหามันเอาเนาะ ได้ก่อ นะ ผ่อวันพูก วันพูกถ้ามันบ่อยู่ก็แสดงว่ามันโดนตำรวจจับไปแล้ว พูกแลงอะ ต้องรอผ่อวันพูกอะ ฮะ ไปเอาไปเซาะหามันเหรอ เอาไปเซาะหามันเหรอ ฮะ เอา บ่ฮู้เรื่องอะ โอ้ บ่ฮู้เรื่อง โอ้ บ่ฮู้เรื่อง เอาไปหามันเหรอ ไปฮ้องหามันเหรอ ป้อไอ้ก่ะ มาหาน้องด่วนนี่ก่ะ ไปหามันเหรอ ไปฮ้องมันก่ะ โอ้ มันโดนตำรวจจับไปหื้อกับมาแลงบ่าคืนนี่ บ่ฮู้นั่น ไปฮ้องไปเซาะหามัน เอาไปเซาะหามันก่อน เอา แล้วไห้มันมีประโยชน์หยัง หั้นเนาะ หั้นเนาะ มันมาเนาะ มันยังจะโดนยับแต่เหรอ เดี๋ยวแม่ต้องสู้คดีต่อไปก่ะ เดี๋ยวก่อน
นี่ว่าว่าจีโดนแต่ จีโดน เออ เดี๋ยว ให้ทำไม บ่จีโดนยับเหรอ
แหม สู้คดีได้อยู่
เจ้า ตำรวจมันไล่ปิ๊กมันแล้วหมดแล้ว ตำรวจมันปิ๊กมันแล้วหมดละ มันบอกคุณน่ะไม่ผิดหรอก มันบอกคุณไม่ได้ผิดหรอกว่ะ
เนี่ย กำนี้จะไปเยียะมันป้ออะ ฮักมันนักๆ จะไปตี๋มันมัน ฮู้ก่อ ฮู้ก่อ
เบบี๋ ตี้บอกก็เลยว่า อี่น้องมัน